สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับเอาจะมาตามดูรถบ้านนะครับผม ดูรถบ้านของแท้นะครับ ครับ ว้าว อันนี้คือรถบ้านของแท้นะครับเด้อ ใครที่ว่า บอกว่ารถบ้านรถบ้านนะครับเขียนรถบ้านรถบ้านนะครับอันนี้พ่อแมนของแท้นะครับนั่น ขายรถบ้านนะครับอันนี้นะครับ รถบ้านนะครับรถแก้บ้านนะครับพี่น้อง รถแก้บ้านของแท้ บ้านไม้ความนะครับผม <laughs> รถบ้านนะครับรถบ้านไม้นะครับ คำใส่นอนหันมั้งครับเนี่ย รถบ้านนะครับ <laughs> ครับ แต่จริงๆแล้วคือรถแก้บ้านนะครับ บ้านนอกดาวบ้านไม้นะครับบ้านไม้ หลังน้อยๆนะครับผม ใส่รถ ได้ บ้านสวนก็ได้นะครับผมอันนี้คือรถบ้านนะครับผม อันนี้คือวันนี้เรามาตามติดนะครับ ตามติดรถบ้าน ครับผม ของแท้ๆเลย โอ้ตัว รถบ้านนี่ขวางครับ แซงบ่ได้ นะครับแซงยาก <laughs> เพราะว่าอย่างเดียวเพราะมันใหญ่นะครับผม เหลียวไปข้างหน้า เลยแซงยาก โอ้บ้านใหม่แบบนี้ครับเนี่ย โอ้ยมันก็เด้อดีละแซงรถบ้านได้วะ โอ้บ่ได้นะครับ อ่ะเราตามติดไปประมาณนี้นะครับผม แซงบ่ได้กะซ้ำนี้นะพี่น้องเด้อไอ้เมืองไทยเมืองรถบ้านของแท้ครับผมสวัสดีครับ